ล่ะครับ โอ้ย ชอบนอนเหมือนเด็กไม่มีบ้านเนาะ อะไรนะอะไรนะ ไม่เอากลับบ้านนะไม่เอากลับบ้านนะวันนะได้อะไรมาวะน่ะ ได้อะไรมา ฮะ ได้อะไรมาครับ แอะ แอะ Teddy กระป๋องอะไรก็ไม่รู้น่ะแอะแอะแอะ แปลมาจากไหน กระป๋องอะไรก็ไม่รู้อ๋อแกชอบมานอนนี่เหรอ แกชอบมานอนป่าไผ่เหรอวะ นี่เหรอ แกชอบมานอนเหมือนเหมือนเด็กไม่มีบ้านเนาะ ฮะ ไหนดูดิ มันมีอะไรในนี้ มีอะไรปะ มีอะไรวะทำไมมาชอบนอนที่นี่อ่ะ ทำไมมาชอบนอนที่ป่าไผ่อ่ะ แกเป็นไรอ่ะ แกอยากลองใช้ชีวิตข้างถนนนะ ฮะ Teddy Teddy อะไรวะนะ ฮะ ฮะ อยากลองใช้ชีวิตข้างถนนนะ ฮะ ฮะเหรอ ฮะแกอยากลองนอนแบบว่าหมาไม่มีบ้านงี้นะ นะนะฮะ ถ้าอยากนอนในกอไผ่ลองดูเหรอเหมือนหมาไม่มีบ้านนะ ฮะใช่ไหมลูก โอ้ยมันชอบนอนอยู่ตรงนี้ ถึงว่าเวลาแม่ดูในกล้องมันไม่ค่อยเห็น คิดว่า Teddy ไปไหนวะ ชอบมานอนในกอไผ่ อยากใช้ชีวิตในกอไผ่ลองดูบ้าง นี่อะไรวะ นี่อะไรของแก แกเอาอะไรมาวะ แอะแอะแอะไม่เอา Teddy Teddy ไม่เอาไม่เอาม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 า เร็ว ชอบเก็บของเข้าบ้านนะแกน่ะ นะ โอ้ นี่นะ นี่นะนี่นะนี่ นี่นะต้องการแค่นี้เหรอ นี่เหรอได้อย่างเงี้ยเหรอ ชอบของแบบเนี้ยเหรอ ฮะ โอ้ได้กระป๋องก็ดีใจเนาะ ฮะ อะไรก็ไม่รู้นะเด็กคนนี้นะ ยุงกัดเว้ยไปดีกว่า Teddy แม่ไปแล้วนะยุงกัด ไปดีกว่า ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนะ แม่กลับบ้านใช่ไหม ไปนะ อยากอยู่ที่กอไผ่เหรอ ไปนะ Teddy มันมีความสุขเหรอ อ๋อแกอยู่กอไผ่เหรอแกอยากอยู่กอไผ่เหรอแกไม่อยากมีบ้านเหรอ ฮะ ฮะแกไม่อยากมีบ้านเหรอ ไม่อยากมีบ้านอยู่เหรอ <laughs> ดู Teddy ไปแล้วนะ ไปกันนะ นอนที่กอไผ่เลยนะ ไปแล้วนะ นอนกอไผ่เลยนะ ไปดีกว่าเว้ย